สื่อภาษามือเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ผู้พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถทำตามได้อย่างมืออาชีพ แนะนำให้ทุกท่านดูคลิปวิดีโออย่างน้อยสองรอบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำสลัดกันค่ะ มีทั้งน้ำสลัดครีม น้ำสลัดซีฟู้ด น้ำสลัดค็อกเทล และน้ำสลัดวาซาบิค่ะ ซึ่งน้ำสลัดทั้งหมดจะมีมายองเนสเป็นส่วนผสมหลัก เราไปเริ่มทำน้ำสลัดกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำน้ำสลัดรสชาติต่างๆ เราจะมาทำมายองเนส เพื่อใช้เป็นส่วนประกอบหลักกันก่อนค่ะ อ่างผสม ตะกร้อมือ พายซิลิโคน น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันดอกทานตะวัน หรือใช้น้ำมันอะไรก็ได้ที่แช่เย็นแล้วไม่เป็นไข เพราะน้ำสลัดต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง ใช้แต่ไข่แดงค่ะ มัสตาร์ดสีเหลือง สองจุดห้ากรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เราจะใช้แต่งสีแต่งกลิ่น น้ำมะนาว สิบ กรัม เอาไว้แต่งกลิ่น และปรับความเข้มข้นค่ะ น้ำส้มสายชู สิบ กรัม แต่งรสเปรี้ยว เริ่มจากใส่ไข่แดงในชามผสม ตามด้วยมัสตาร์ดสีเหลือง ใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากัน ตีความเร็วปานกลางจนขึ้นฟู เพื่อให้มีฟองอากาศเยอะๆ จะได้จับตัวกับน้ำมันได้ดี ลองเอาตะกร้อปาดดู ถ้าไหลช้าๆ แบบนี้แปลว่าใช้ได้ เราก็จะค่อยๆใส่น้ำมันลงไป ระหว่างที่ใส่น้ำมัน ก็จะต้องตีไปเรื่อยๆ ความเร็วในการตีกับการหยอดต้องเท่ากัน น้ำมันถึงจะเข้ากันกับไข่ได้ดี อย่าใจร้อน ค่อยๆตีจนน้ำมันกับไข่เข้ากัน แล้วค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปเรื่อยๆ เราจะหยอดน้ำมันจนหมด ถ้าการใส่น้ำมันกับการตีไม่สัมพันธ์กัน ไข่กับน้ำมันก็จะแตกตัวออกจากกัน พอใส่น้ำมันหมดแล้ว ลองเอาตะกร้อจุ่มลงไป ถ้าติดขึ้นมาแบบนี้ ไม่หยดลงไป เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป ตีให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ตีให้เข้ากันอีกครั้ง ตอนนี้สีก็เริ่มจะเปลี่ยน เป็นสีมายองเนสอ่อนๆ และความข้นจะลดลงจากตอนแรก คนจนแน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันแล้ว เท่านี้เราก็จะได้มายองเนส เพื่อไปทำน้ำสลัดต่างๆ น้ำสลัดครีมจะมีสีขาวนวลรสชาติหวานมัน จะเห็นได้บ่อยและหาทานได้ง่าย เพราะเป็นน้ำสลัดที่ทำง่าย เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักคือ มายองเนส สองร้อย กรัม นมข้นจืด ยี่สิบ กรัม นมข้นหวาน เก้าสิบ กรัม น้ำส้มสายชู ยี่สิบ กรัม ขั้นตอนแรกใส่มายองเนสลงไป ตามด้วยนมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำส้มสายชู ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน คนด้วยความเร็วให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำสลัดครีมเรียบร้อยแล้ว จะทานกับผักผลไม้หรือของทอดก็ได้ น้ำสลัดค็อกเทลจะมีรสชาติหวานมัน จะมีความเผ็ดเล็กน้อยจากซอสพริก เราไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักคือ มายองเนส สองร้อยห้าสิบ กรัม ซอสพริก สิบห้า กรัม เลือกความเผ็ดได้ตามต้องการ ซอสมะเขือเทศ แปดสิบ กรัม เกลือ ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา พริกไทยขาวป่น สี่ กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชา ขั้นตอนแรก ใส่มายองเนสลงไปในอ่างผสม ตามด้วยซอสพริก ซอสมะเขือเทศ คนให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย คนให้เข้ากัน ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ น้ำสลัดค็อกเทล พร้อมทานแล้วค่ะ น้ำสลัดวาซาบิ จะมีรสชาติและกลิ่นของวาซาบิ จะถูกใจคนที่ชอบทานวาซาบิแน่นอนค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักคือ มายองเนส สองร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อย กรัม ข้นจืด สี่สิบ กรัม น้ำส้มสายชู สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สิบห้า กรัม ผงวาซาบิ สิบห้า กรัม หรือ หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะเริ่มผสมส่วนที่เป็นของเหลวก่อน เริ่มจากน้ำส้มสายชู นมข้นจืด ผงวาซาบิ น้ำตาลทราย ใช้ตะกร้อมือคนให้น้ำตาลและผงวาซาบิละลาย พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่นมข้นหวาน และใส่มายองเนสลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง บางครั้งเราจะเห็นน้ำสลัดวาซาบิเป็นสีเขียว จะเกิดจากการแต่งสี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว น้ำสลัดวาซาบิก็พร้อมทานแล้วค่ะ น้ำสลัดซีฟู้ด เป็นการนำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรารับประทานกับอาหารทะเล มาผสมกับมายองเนส ทำให้น้ำสลัดมีรสชาติเปรี้ยว เผ็ด หวาน ครบรส ไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักคือ มายองเนส สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำจิ้มซีฟู้ด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนผสมหลักคือ รากผักชี สิบ กรัม กระเทียม สิบ กรัม พริกแดงจินดา สามสิบ กรัม หรือพริกที่หาได้ง่าย น้ำมะนาว สามสิบ กรัม น้ำปลา ยี่สิบ กรัม น้ำตาลปี๊บแบบนิ่ม สิบ กรัม น้ำกระเทียมดอง ยี่สิบ กรัม เราจะใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงในโถปั่นพร้อมกันเลย พริก รากผักชี กระเทียม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง ปิดฝาแล้วปั่นให้ละเอียด ถ้าใครที่ใช้ครกตำอาจจะต้องกรองด้วย เพื่อให้ได้เนื้อที่ละเอียด และนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พร้อมจะนำไปทำน้ำสลัดค่ะ เริ่มจากใส่มายองเนสลงในอ่างผสม และใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ น้ำสลัดซีฟู้ด
สูตรในการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบคือ น้ำหนักที่ใช้ คูณ ราคาเต็มของวัตถุดิบ หารด้วยน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบ จะเท่ากับต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้ น้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำหนักเต็ม เจ็ดร้อย กรัม เกลือหนึ่งถุง น้ำหนักเต็ม หนึ่งร้อย กรัม หรือผงวุ้นหนึ่งห่อ น้ำหนักเต็ม ยี่สิบห้ากรัม ดังนั้น น้ำหนักเต็มที่เอามาหารจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถดูซ้ำได้ที่ Facebook และ YouTube ท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถส่งข้อความหรือคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ